หวังว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปผมอยู่ในขณะนี้นะฮะก็คงจะได้ดูหนังเรื่อง สลิธโปรเจ็คต์ล่า ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับภาพยนตร์ฟอร์ม เล็กผมขอเอาตัวให้เขาก่อนละกันนะเพราะว่าดูแล้วเขาเป็นภาพยนตร์ฟอร์มเล็กจริงๆแหละในโรงมีฉายอยู่ประมาณแค่2-3 วันที่เดอะมอลล์งามส่วนตัวผมนะฮะถ้าถามถึงความรู้สึกหลังได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็มึงย้อนกลับไปช่วงต้นคลิปอะแล้วมึงจะเห็นความรู้สึกกูตรงนั้นนะที่แสดงออกทางสีหน้าโอเคเดี๋ยวเราขอพูดถึงข้อดีของหนังเรื่องนี้ก่อนหนังเรื่องนี้ไม่จัดว่าแย่สำหรับผมนะไม่แย่แต่ถามว่าดีไหมไม่ดีค่อนไปทางน่าเบื่อมากกว่าแต่ไม่ได้แบบโหเหี้ยมันเหี้ยบรมเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นผมรู้สึกว่า หนังหลายๆเรื่องเราจะไปจัดเขาอย่างนั้นไม่ได้อะข้อดีอย่างแรกเลยของหนังเรื่องสลิธนะฮะก็คือเรื่องของ World Setup World Setup เนี่ยไอเดียของเขาถือว่าใช้ได้เลยนะการที่เอาเล่นกับเรื่องของโลกอนาคตโลกไซเบอร์อะไรอย่างนี้คล้ายๆกับ Cyberpunk 2077 แต่ไม่ใช่ว่าเขาไปก๊อป Cyberpunk มานะคือโลกของ Cyberpunk เนี่ยต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าโลกของ Cyberpunk เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น stereotype ในหัวของเราที่เราคิดว่าโลกอนาคตต้องเป็นยังไงต้องมีแบบโอ้ตึกใหญ่ๆมือถือเนี่ยเป็นแบบ โปรแกรมอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ผมโอเคเลยกับบรรยากาศภายในเรื่องอย่างที่2 character ของตัวละครผมเป็นคนที่ชอบ character ของตัวละครมากคือถ้าหนังเรื่องไหนเนี่ย character มันเด่นชัดมันอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่จะซื้อผมได้พอสมควรซึ่ง2จุดนี้ผมโอเคผมมองว่าผ่าน ถึงแม้ว่าตัวละครมันจะเบียวไปบ้างไม่บ้างหรอกไอ้เหี้ยเบียวเลยแหละทุกตัวตัวละครทุกตัวเบียวหมดแต่ถามว่าผมติดกับเรื่องตัวละครเบียวไหมผมไม่ติดครับเพราะว่า หนังอ่ะมันไปแบบมันหลุดไปไกลมากแล้วว่าโลกอนาคตแบบเกินเหนือเกินกว่าที่มึงจะจินตนาการได้แล้วว่าถ้าตัวละครมันจะเบียวมึงให้เขาเบียวไปเถอะไม่เป็นไร มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ติดตรงนี้คือไม่ชอบแต่ไม่ติดคือ CG ไม่ได้ดีแต่ถามว่าด้วยงบของเขาเนี่ยมันก็ผมมองว่าหนังเรื่องนี้อย่างที่บอกตอนแรกว่าฟอร์มเล็กเขาก็จะมีงบที่อาจจะจำกัดจำเขี่ยหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับผมก็มองว่าไม่เป็นไรเราโอเคกับตรงนี้ไปหนังหลายๆเรื่องที่เรารับชมกันแล้วเราสนุกไปกับมันไม่ใช่ว่า CG ดีนะยกตัวอย่างเช่นคนเล็กหมัดเทวดาพวกตระกูลคนเล็กทั้งหลายแหล่ของคุณโจซิงฉือเขาอะนะของอาโจอะอย่างไซอิ๋วของอาโจก็เหมือนกันนั่นก็ CG ไม่ได้ดีอะไรเลยแต่ทำไมเราสนุกไปกับมันในขณะที่เรื่องนี้มันไม่มีตรงจุดนั้นให้เราได้สนุกอะเด อีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องการจะพูดเลยคือ ผมเนี่ยเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยความคิดว่ามันจะออกไปทางแนวสัตว์ประหลาด ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบหนังสัตว์ประหลาดและผมสนับสนุนหนังไทยที่ทำเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแย้หรือว่าเรื่องสมัยก่อนเรื่องอะไรวะปักษาวายุอะไรอย่างนี้ แต่ว่าร้อยขากับนั่นน่ะเรื่องอะไรต่างๆอีกเรื่องนึงไอ้ที่บึงกาฬผมจะไม่ให้ดู แต่สิ่งที่ผมได้รับจากหนังเรื่องนี้ มันไม่ใช่หนังแนวแบบเราต้องไปลุ้นว่าตัวละครตัวนี้จะโดนฆ่าไหมอะไรอย่างนี้ มันกลายเป็นหนังไปทางรักโรแมนติกที่มีสัตว์ประหลาดมาเป็นปมหนึ่งของเรื่องเอาไว้ประกอบไปเฉยซึ่งมันดูไม่ค่อย work อะเนาะคนที่ไปดูหนังเรื่องนี้นะมึงนึกภาพนะว่าเขาต้องการที่จะไปเสพอะไร เขาต้องการที่จะไปเสพความมันความแอคชั่นรุ้นว่าอีนี่จะโดนฆ่าว่าไอ้นั่นจะเป็นยังไงรอดไปอะไรอย่างนี้ แต่หนังเรื่องนี้ไอ้เหี้ย ตัวละครมีตายไหมอ่ะกูบอกว่ามีแล้วกัน แต่อันนี้ไม่บอกว่าใครนะครับ ต้องไปดูเองเนาะเข้าเรื่องกันดีกว่า ฉากแรกมาก็ไม่มีอะไรมาก คือนางเอกก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่ตัวเองเคยประสบอุบัติเหตุในวัยเด็ก คือคุณพ่อเขาก็ไปขับรถชนสลิดตัวหนึ่งเข้าเนาะ แม่เขาก็เสียก็เหลือแต่พ่อเขา แต่ถามว่าตัวเด็กคนเนี้ย ตัวนางเอกคนเนี้ยนางเอกชื่อซีนะถามว่านางเอกลำบากมากไหมในการใช้ชีวิตก็ไม่ เพราะว่าบ้านเขาก็รวยมีฐานะคุณพ่อเขาก็รวย คุณพ่อเขาเป็นเจ้าของบริษัทเกมเมอร์ เจ้าของบริษัทเกมชื่อดังแห่งหนึ่งพอนางเอกตื่นขึ้นมาจากฝันปุ๊บนางเอกก็พูดขึ้นมาเป็นเสียง voice over พูดขึ้นมาว่าฉันอยู่คนเดียวมาตลอด ก็คือง่ายๆแหละครับก็คือน้องเขาจะบอกว่าตัวเองโสดนะไม่มีผัวประมาณอย่างนั้นนะหลังจากนั้นก็จะมีการแบบนางเอกเดินทำกิจกรรมต่างๆ เล่นเกม VR ซ้อมเกม VR ของนางเนาะแล้วก็ไปเห็นซูมไปเห็นทางบรรยากาศฉายไปทางบรรยากาศต่างๆ รอบเมืองนะว่าเป็นเมืองของอนาคตนะเป็นอะไรนะ ซึ่งตัวเนี้ยผมโอเคเลยโอเค เพราะว่าผมชอบworld setup อย่างนี้อยู่แล้วชอบไอเดียอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกคลิปที่ผมบอกไปเอาคะแนนจากผมไปก่อนนะ1คะแนนตรงนี้ผมให้จริงๆ หลังจากที่หนังให้เรารู้จักกับซีแล้วนะฮะน้องซีนะหนังก็จะพาเราไปรู้จักกับกลุ่มเพื่อนของน้องซีก็จะมีคนแรกนะฮะก็จะเป็นน้องนิกกี้นะฮะน้องผู้หญิงที่ย้อมผมสองสีที่เราเห็นในตัวอย่างเนาะน้องก็จะเป็นคนที่แบบ alert alert หน่อยคนที่สองก็คือเอสนะครับเอก็จะเป็นคนผู้ชายที่ดูใจร้อนหน่อยอีกคนจะเป็นเฟรมนะเฟรมก็จะเป็นเฟรมเป็นผู้ชายสำอางหน่อยตัวสูงสูงอีกคนคือพีทนะฮะพีทจะเป็นหนุ่มไต้หวันพี่กับเฟรมเนี่ยเขาเป็น LGBT นะฮะซึ่งเขาก็จะมี moment กุ๊กกิ๊กกันก็ไม่เป็นไรน่ารักกันว่ากันไป ในกลุ่มทุกคนเนี่ยจะมีความแบบเวอร์เวอร์เบียวเบียวหมดเลยนะ ผมว่าน่าจะเพิ่มไปอีกคนนะในกลุ่มเนี้ยญาติเด็กบ้านเฮ้ย ว่าแต่มึงอะรู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ ถ้าเกิดว่ามีญาติเด็กบ้านเข้ามาในเรื่องนี้นะกูจะบวกให้อีก 3 คะแนนเลยเป็น 4 คะแนนอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันต่อ หลังจากที่เขาแนะนำตัวละครในกลุ่มของน้องๆเขานะฮะลืมบอกชื่อกลุ่มไปชื่อกลุ่ม Secret นะกลุ่ม Secret เนี่ยเขาก็ขับรถไปยังสถานที่หนึ่งก็คือเป็นโรงงานเป็นบริษัทเกมของคุณพ่อของน้องซีนะฮะซึ่งต้องการไป คุยของใหม่คุยของเล่นใหม่ดูอะไรเอ้ยมีอะไรบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็คือไม่ได้จะไปขโมยอะไรนะแค่อยากจะไปดูไปอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายก็ต้องหนีออกมาเพราะว่าไปเจอกับกลุ่มสลิดเข้านะฮะซึ่งเด็กมันก็ขับรถหนีกลุ่มสลิดออกมานะฮะแล้วก็หนีหนีหนีแล้วก็ไปชนปั้มเข้ากับผู้ชายตาสีทอง สูงยาวเข่าดีหล่อล่ำหล่อแมน handsome ก็ลงไปดูผู้ชายคนนั้นกันเฮ้ยสรุปเอาไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยวสลิดมันตามมาแล้วเอ้ยมึงเอาขึ้นรถก่อนเร็วเอาขึ้นรถก่อนเร็วระหว่างขึ้นรถก็คุยกันกูจะพาไปไหนดีพาไปไหนดีถ้าเป็นมึงอ่ะมึงจะพาเขาไปไหนโรงพยาบาลใช่ไหมผมก็พาเขาไปโรงพยาบาลครับนางเอกพาไปบ้าน ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะพาไปบ้าน ผู้ชายคนนึงหล่อแต่ก็เพิ่งรู้จักกันอ่ะมึงพาเขาไปบ้านเนี่ยนะพาไปบ้านแล้วมึงอยู่บ้านคนเดียวด้วยไปนอนกับมึงด้วยหลังจากที่นางเอกพาไปบ้านนะไปนอนบ้านคืนนึงอะไรนี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บก็จะเริ่มที่ ถามว่าชื่ออะไรยังไงก็พระเอกเขาก็ไม่รู้ตัวเองชื่ออะไรเขาก็นางเอกก็ตั้งชื่อให้ว่าเนมชื่อเนมนะอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีฉากแบบพาเสื้อผ้าให้พระเอกใส่ชวนกินข้าวพาไปกินข้าวอะไรซึ่งตั้งแต่จุดนี้ไปอ่ะมันจะไปทางซีนที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบความสัมพันธ์ของพระนางคือซีกับเนมจนมีช่วงหนึ่งนะฮะที่ซีเขาก็ได้คุยกับกลุ่มของเพื่อนๆเขานะ4คนนะก็นิกกี้เอสฟิล์มเฟมพีทพวกเนี้ยนะเพื่อนเขาก็บอกว่ามึงไม่สงสัยหรอว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโดนชนอ่ะทำไมมันไม่มีแผลเลยนายเอกก็ปัดไปนะฮะก็พูดไปนู่นไปนี่ว่ากูต้องมีความรับผิดชอบเพราะว่ากูชนเขาเพื่อนก็บอกว่าแล้วทำไมมึงต้องพาเขาไปบ้านวะนั่นแหละเขาเป็นผู้ชายที่อยู่ในฝันของกูเพลงของคุณยายพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ลอยเข้ามาในหัวกูเลยนะผู้ชายในฝันตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีตกใจตื่นตอนตีสี่ แน่เสียดายตังผมลืมบอกไปในกลุ่มของนางเอกเนี่ยชื่อกลุ่ม Secret ใช่ไหมเขาเป็นกลุ่มนักกีฬาคล้ายๆกับนักกีฬา e-sport อะไรอย่างนี้เป็นกลุ่มเกมเมอร์ชื่อดังลงแข่งขันว่านไปนะก็เล่นเกมของพ่อของเขาโดยที่เกมของพ่อของเขาเนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์แข่งขันเพื่อที่หาผู้ชนะไปเล่นโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเป็นโปรเจกต์เล่นเกมที่แบบว่าล้ำสมัยกว่าเดิมเล่นจริงเจ็บจริงอะไรอย่างนี้นะแต่ในระหว่างนั้นน่ะกลุ่มของนางเอกคนหนึ่งก็คือพีทหนุ่มไต้หวันนะโดนตัวร้ายที่รับบทโดยพี่อองตวนปินโตทำร้ายตัวร้ายที่ว่าเนี่ยฮะก็เขาเฉลยตรงนั้นเลยว่าเป็นสลิดเหมือนกันแต่เป็นสลิดตัวสีดำทีนี้พีทโดนทำร้ายนะฮะก็ไม่สามารถที่จะไปเล่นเกมนัดชิงได้แล้วถามว่าต้องทำยังไงนางเอกก็ไปดึงเนมเข้ากลุ่มมาเล่นด้วยนะเพื่อให้ทีมมันครบคนนะฮะปรากฏว่าไอเนมเสือกเล่นเก่งนะฮะชนะไปพอชนะก็ได้รางวัลด้วยการที่เป็นกลุ่มแรกที่ได้ทดสอบโปรเจกต์สลิดอธิบายก่อนว่าอะไรคือโปรเจกต์สลิดโปรเจกต์สลิดเนี่ยนะฮะจะเป็นโปรเจกต์ที่ทดสอบที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้เข้าชิงนะไปได้ไปทดสอบเล่นจริงเจ็บจริงอย่างที่บอกไปเนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นการเปิดประตูมิติของโลกมนุษย์กับโลกสลิดเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยไปเจอกับสลิดตัวจริงๆไปเล่นเล่นในโลกของสลิดจริงๆนะฮะโดยที่คนเล่นก็จะไม่รู้เหมือนกันว่านั่นคือโลกของสลิดแต่มาตอนที่ทดสอบโปรเจกต์สลิดนะฮะทุกคนก็แต่งองค์ทรงเครื่องหัวครบเลยนางเอกก็ใส่หน้ากากปิดหน้าอย่างนี้เลยนะเพื่อนเขาก็ถามว่ามึงจะใส่หน้ากากทำไมซีเขาก็บอกว่าพ่อกูอะไม่อยากให้กูเล่นเกมนี้กูก็เลยต้องปกปิดตัวเอง กูงงมากเลยเพราะว่ากลุ่มของซีเนี่ยเป็นกลุ่มเกมเมอร์ชื่อดังใช่ไหมแล้วมันเป็นไปได้เหรอว่าพ่อมันอะที่เป็นผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะไม่รู้ว่าลูกตัวเองเล่นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยซีไม่เคยใส่หน้ากากปกปิดหน้าไงแต่ว่าพอมานัดชิงเนี่ยแต่ว่าพอมึงเข้าร่วมโปรเจกต์เนี่ยมึงกลับใส่กลับมาที่ตอนที่กลุ่มนางเอกทดสอบโปรเจกต์กันต่อนะก็มันก็มีการเล่นจริงเจ็บจริงทุกคนก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรยังไงก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นการเปิดประตูมิติเข้าไปในโลกสลิธสุดท้ายนางเอกเพลี่ยงพล้ำนะฮะก็โดนสลิธทำร้ายจนสลบไปนะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเนมที่ร่วมเล่นเกมด้วยเนี่ยก็เหมือนกับมีอะไรไปกระตุกจิตกระชากใจเขาบางอย่างทำให้เหมือนความทรงจำเขากลับมานะฮะปรากฏว่าเนมจำได้แล้วว่าตัวเองก็เป็นสลิธเหมือนกันเป็นสลิธตัวสีขาวแต่พอเนมความทรงจำกลับมาใช่ไหมว่าตัวเองเป็นสลิธเนมเขาก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะเนมเขาก็ไปช่วยนางเอกที่สลบนะโดยการที่กรีดเลือดตัวเองให้กินนะเพราะเลือดของสลิธเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้อื่นได้พอนางเอกเริ่มฟื้นแล้วนะนางเอกเห็นเนมนางเอกก็รู้เลยว่ามึงเนี่ยเป็นสลิธนะมึงไม่ใช่มนุษย์ลืมบอกไปอีกนิดนึงตอนที่นางเอกโดนสลิธทำร้ายจนสลบเนี่ยหน้ากากมาหลุดออกมาทำให้พ่อของเขาเนี่ยเห็นว่าเนี่ยลูกกูนี่หว่าก็เลยต้องยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปชั่วคราวเพื่อนำตัวเด็กๆออกมาพร้อมกับไปจับตัวเนมซึ่งเป็นสลิธสีขาวนะเพราะว่าพ่อของพระเอกถูกตัวร้ายสลิธดำหลอกว่าเลือดของสลิธขาวเนี่ยสามารถที่จะชุบชีวิตคนตายได้ซึ่งก็คือแม่ของนางเอกนะฮะที่ประสบอุบัติเหตุนะทางด้านซีเองที่รู้เลยว่าเนมคือสลิธสีขาวนะก็รู้สึกแค้นขึ้นมาเพราะว่าจำได้แล้วว่าในตอนที่เธอประสบอุบัติเหตุในวัยเด็กนะฮะที่ทำให้แม่ของเธอเสียชีวิตนะนางจำได้ว่าคนที่ฆ่าแม่ของซีก็คือไอเนมในร่างสลิธตัวสีขาวนี่แหละเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเลือดของเนมในฐานะสลิธตัวสีขาวเนี่ยจะชุบชีวิตแม่ของซีได้จริงๆไหมแล้วเนมเป็นคนที่ฆ่าแม่ของซีในวัยเด็กจริงหรือเปล่านะฮะก็ต้องไปรับชมต่อในโรงภาพยนตร์นะครับหรือถ้าใครไม่อยากจะรับชมในโรงภาพยนตร์นะฮะก็รอให้เขาลงสตรีมมิ่งก่อนเนาะ Netflix อะไรอย่างนี้ว่ากันไปแต่กูว่าทุกคนก็พอจะเดาเรื่องได้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปหลังจากนี้นะฮะก็เป็นสูตรสำเร็จของหนังแอคชั่นไซไฟประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะที่ว่าพระเอกโดนใส่ร้ายว่าเป็นคนทำอะไรไม่ดีสักอย่างหนึ่งและสุดท้ายก็จะมีคนมาเฉลยปมว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะพระเอกไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอาธรรมฝ่ายอาธรรมก็จะเพลี่ยงพล้ำไปแล้วหนังก็จะจบประมาณนี้สรุปทั้งหมดทั้งมวลครับหนังเรื่องนี้ผมว่าเหมือนผมถูกหลอกอย่างหนึ่งคือผมต้องการที่จะไปเสพหนังแอคชั่นเจอกับสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่าเกินครึ่งเนี่ยหนังจะถูกโฟกัสไปที่ความรักของคู่พระนางนะความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มสาวกุ๊กกิ๊กหวานแหววอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่ง มึงคิดว่าคนอย่างกูเนี่ยเวลาดูเนี่ยกูจะยังไงวะเวลาเห็นแบบคู่พระนางจิ้นกันน่ะ คือ ผมไม่ติดนะถ้ามันจะมีใส่บ้าความจิ้นความอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันใส่เยอะเกินอ่ะแล้วมันไม่สนุกอ่ะมันผิดหวังไปเลยอ่ะเหมือนกับอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเยอะไปเปล่า แต่ใน part ของส่วนแอคชั่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำออกมาได้ดีเด่ขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ผมก็ยังมีความสุขกับมันได้อยู่บ้างอะว่าเออเขาก็อย่างน้อยกูก็ได้เห็นสัตว์ประหลาดสักทีแล้วเว้ยแม่งไม่ใช่เห็นแต่คู่พระนางแม่งไม่ใช่เห็นแต่เรื่องจิ้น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 กันเหี้ยอะไรอย่างนี้ ด้านของการแสดงก็แน่นอนว่าไม่ได้ทำออกมาดีนักก็ต้องพูดกันตรงๆ แต่ว่าถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นในเรื่องของที่ตัวละครเขาเบียวเนาะมันก็เขาตั้งใจที่จะให้เล่นออกมาเบียวอย่างนั้นอยู่แล้วผมไม่ติดอยู่แล้วตรงนี้ แต่ตรงที่ผมติดคือ dialogue บางอย่างกับ plot hole หลาย ๆ จุดอย่างที่พ่อนางเอกไม่รู้ว่าคนเล่นเกมคนนั้นคือนางเอกหรือว่าการที่นางเอกพาพระเอกไปบ้านแทนที่จะไปโรงพยาบาลซึ่งไอ้เหี้ยแบบ ยังไงก็ไม่รู้ว่ะมันดูตลกมันดูจั๊กจี้อ่ะให้คะแนนหนังเรื่องนี้กันเลยนะฮะตรงจุดที่ผมให้คะแนนก็คือไอเดียของเขาอย่างที่บอกไป World Set Up ผมให้ไปแล้ว1คะแนนตรงนี้ผมชอบมากเลยดีมาก อีกจุดหนึ่งที่ผมจะให้ก็คือ character ของตัวละครที่ดูมีความเด่นชัดตรงนี้ผมชอบถึงแม้จะเบียวบ้างก็ไม่เป็นไรคะแนนที่ 3 ที่ผมจะให้กับเรื่องนี้ก็คือสัตว์ประหลาด เพราะว่าผมเป็นคนชอบหนังสัตว์ประหลาดอยู่แล้วก็มีคะแนนพิเศษตรงนี้เพิ่มให้เลยเป็น 3 คะแนน โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมให้อยู่ที่ 3 คะแนนครับผม โอเคครับผมสำหรับช่วงบ่นหนังวันนี้ของผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหนังเรื่องไหนที่ผมสนใจไม่ว่าจะเป็นหนังเก่าหนังใหม่หนังไทยหนังเทศนะที่ผมดูแล้วผมรู้สึกโอเคสนุก หรืออยากจะหยิบยกมาพูดคุยนะครับ เราก็คงจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ